ในคลิปนี้ไอโบของเราได้หายตัวไปนะครับทุกคนเราต้องสืบตามหาไอโบให้ได้ ซึ่งเบาะแสก็มีอยู่ว่ามันได้มีไก่อยู่หน้าบ้านนะครับซึ่งพวกเราไม่ได้เป็นคนเอาให้มันนะครับทุกคนเราต้องตามไก่พวกนี้ไปนะครับทุกคนไม่งั้นไอโบต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆเลยมันน่าจะมีคนที่หวังร้ายกับเราแน่ๆเลยทุกคนที่จะขโมยไอโบไปเราต้องตามหาไอโบให้ได้นะครับทุกคนนี่ไงไอโบอยู่นี่ทุกคนมันอยู่ในปากมังกรเรารีบตามมาช่วยมันนะครับไม่งั้นมันโดนมังกรกินแน่ๆเลยรอก่อนนะไอโบพวกเราจะรีบตามมาช่วยแกเฮ้ทุกคนสวัสดีครับเราไม่ได้มาแบบเปิดตัวในบ้านนานแล้วเนี่ยทุกคนนะทุกคนคิดถึงบ้านเราหรือเปล่าโอ้โหบ้านหลังนี้นี่ไม่ได้เปิดตัวนานเลยไปโผล่ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้โอ้สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างเนี่ยทำอะไรกันอยู่เอ่ยวันนี้เราก็มาอยู่กับเลเวล1 vs เลเวล 10,000 นะครับทุกคนจะว่าไปหนิงไปไหนเนี่ยฮัลโหลหนิงอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรอยู่
กำลังขี้อยู่
เฮ้ยขี้อยู่เหรอ
โอ้ยอย่าเพิ่งพูด
ให้ตายเถอะ โอ้โหเอ้ยทุกคนไประหว่างหนิงกำลังขี้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาอาหารไปให้ไอโบดีกว่านะครับเผื่อไอโบมันจะหิวอยู่นะครับทุกคน
โอ้
แหม
ย
โอ้ยโหเบ่งหนักเลยทุกคนนะตอนนี้ไปไอโบพ่อมาแล้วโบเดี๋ยววันนี้พ่อมีไก่ย่างไอเดี๋ยวไก่ย่างโอ้โหทำไมไก่ย่างเรากับไก่ย่างอันนี้ทำไมมันดูต่างกันขนาดนี้แล้วไอโบมันหายไปไหนเนี่ยทุกคนเอ้ยแล้วใครเป็นคนเอาไก่ย่างมาให้มันเนี่ยเดี๋ยวทำหนิงก่อนละกันหนิงหนิงอยู่หรือเปล่า
โอ้ ย
หนิง
ออกมาแล้ว
ได้เอาไก่ย่างให้ไอโบหรือเปล่าไก่ย่างอันเนี้ยมาดูดิ
ไหน
นี่ไก่ย่างเนี่ยนี่มาดูเนี่ยไก่ย่างอันนี้เลย
โอ้ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะยังไม่ได้เอาให้มันเลย
ใช่หรอแสดงว่าบ้านเรามันไม่น่ามีไก่ย่างขนาดนี้มั้งทุกคนมันเป็นไก่ย่างตัวใหญ่น่ากินมากเลยอะอะไรไอโบมันหายไปไหนอีกเนี่ยโห
ใช่ ใช่ ดูดิ ไอ้บ้า
ย เราต้องสืบตามหาไอโบซะแล้วทุกคนเอ้ยจะว่าไปเฮ้ยดูดิหน้าบ้านเรามีไก่อีกแล้วทุกคนดูดิ
ไหน
มาดูดิหนิง
ไหน
นี่หนิงบ้านเราหน้าบ้านเรามีไก่อะแสดงว่ามันต้องล่อไก่ตรงนี้ไปแน่เลยทุกคนมันล่อไอโบมามันเอาไก่มาล่อไอโบเราไปแน่เลย
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ใช่โอ้โหดูดิไก่เต็มเลย
โอเค โอ้โห ใช่ไอโบมันยิ่งชอบหิวอาหารอยู่ด้วยอะ
โอ้โห รวยอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวมันมาตรงนี้
เรามาถึงตรงนี้เลยเอ้ยนี่คืออะไรเนี่ยปากมังกรเหรอปากมังกรนะมันหนิง
อันนี้คืออะไรอ่ะ นั่นดิ
โอเคไปตามมา
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ไหนโอ้ย
พี่ว่าโผล่ตรงนี้เฉยเลยเดี๋ยว
โอ้ย คืออะไรอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเรามาโผล่ปากมังกรข้างบนเฉยเลยเดี๋ยวนู่นเฮ้ยตรงนู้นมีแบบหมูมังกรตัวใหญ่ทุกคนดูดิ
โอ้โห ดูดิ น่ากลัวโอ้โห
มังกรน่ากลัวมากเลยอ่ะมังกรดำทุกคน
กันตาย
อันนี้น่าจะเป็นปากมังกรธรรมดาดูดิโอ้โหเรามาโผล่ซะข้างบนเลยตายเถอะโอ้โห
ใช่ทำไมมันสูงขนาดนั้นน่ะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นตึกมังกรแน่ๆเลยทุกคน
ไอ้โบต้องเข้ามาในนี้เหรอ
ใช่น่าจะใช่แน่ๆเลยทุกคนเดี๋ยวผม
เฮ้ย
save ก่อนเลยละกันเดี๋ยว save ไม่ได้โอ้โหมา save กันเลยดีกว่าทุกคน
Save
ผมคิดว่าไอ้โบมันน่าจะเข้าไปในนี้แน่ๆเลยทุกคนเราต้องตามหาไอ้โบให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมว่ามันน่าจะอันตรายน่าดูเลยมันเป็นปากมังกรเลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่ มันมีคนล่อไก่อ่ะ
ใช่มันมีคนล่อไก่ให้ไอ้โบมาตรงนี้โอ้โหไอ้คนนั้นมันต้องหวังไม่ดีแน่ฮะเจอแล้วเหรอ
เฮ้ย อ๋อเจอทางแล้ว เจอทางแล้ว
ตรงไหนวะ
อันสุดท้าย
โอเคอันสุดท้ายเหรออ๋อมันมีหลายอันทุกคนอ๋อ
ใช่ มันมีเตียงด้วย
โอเคลงไปมีเตียง save ครับผม
โอ้โห
โอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห
แหล่งสะสมไฟ
โอ้โห แหล่ง ตรงนี้มันเป็นกระดูกทุกคนกระดูกโอเคแล้วก็โอ้โหเราต้องโดดขึ้นกระดูกให้ได้ดิโอเคได้อยู่โอ้โห ขอโทษทีนะเราต้องเหยียบศพพวกนายไปโอเคเฮ้ยเป็นไงบ้างเหนียง
ว้า ว ตุย ตาย
เอาตาย <laughs> สังงั้นให้ตายเถอะโอเคแล้วก็โดดตรงนี้นี่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอพี่หนิงมาก่อนเดี๋ยวผม save ก่อนเลยละกันโอ้โหลงไปยังเจอลาวาอีกเหรอเนี่ย
อาชิบ อาชิบ
รีบมาเลยหนิงรีบมาเลย
อาชิบ อาชิบ
ต้องนิ่งๆนิ่งๆไว้โอเค
อาชิบ อาชิบ
ไอตอนเหยียบศพคนน่ะน่าจะง่ายที่สุดแล้วผมว่านะเพราะว่ามันอันใหญ่โอเคทุกคน
อาชิบ เลยหายเร็วเร็ว
เดี๋ยวผมต้องสำรวจข้างล่างดูก่อนละกันโอ้โหมันมีบล็อกล่องหนตรงนี้ซะด้วย
เร็ว โอเคโอเคโอเคโอ้โห
เดี๋ยวนั้นนะพี่ไปก่อนแล้วนะเร็วๆตรงนี้เราต้องโดดนั่งเหรอทุกคนใช่ปะแล้วโดดธรรมดาได้อยู่โดดธรรมดาได้
ยโอ้ ย ไหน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 
หรือว่าเราจะนั่งก็ได้หนิง โอเคผมว่านั่งดีกว่า
โอ้ตรงนี้ไปไม่ได้อ่ะ
ผมว่านั่งน่าจะ work กว่าโอเคโอ้ตรงนี้อุ้ยตรงนี้มันมีบล็อกล่องหนไอ้ตายแต่เกือบแล้วเรา
เจ็บ เจ็บ โอ้ย
โอ้ยจึ๊บนั่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อาจึบ อาจึบ
โอ้โห
แล้วก็ตรงไหนต่อ
ถึงไหมเนี่ยน่าจะตรงนู้นว่ะ
ต้องกระโดด
นั่งโอเคแล้วต้องโดดนั่งอ่ะกดคลิกขวาใส่มัน โอเคแล้วก็นั่งโอเคได้ละ
โอเค
ปุ๊บโดดขึ้นเอาโดดขึ้นไม่ได้เอาตรงนี้เฮ้ยปุ๊บได้แล้วเรียบร้อยทุกคน
เอ้ยย่าย่า ย่า
save ครับผมนี่
ย่า เราต้องไปตรงไหนต่ออ๋อ
พลังในการนั่งตรงนี้โอเคขึ้นมานี่
เย็บโอเค
อุ้ยเดี๋ยว
โห
นี่คืออะไรอ่ะระวังน้ำย่อยเหรอ
ระวังน้ำย่อย
น่าจะเป็นน้ำย่อยมังกรทุกคน
ไหนอ่ะ
เฮ้ยหนิงสังเกตดีๆเนี่ยสังเกตดีๆมันจะมีบันไดอยู่ฝั่งนี้เว้ยบันไดอยู่ฝั่งนี้แล้วต้องโดดลงไปให้ไม่โดนน้ำย่อยนะให้โดนบันไดให้ได้ทุกคนเข้าใจไหม
อ๋อ โห โอ้ my god ยากมาก
โดดไปเลยฝั่งนี้โดดที่ฝั่งนี้นี่ได้ละโอเคจะเจ็บนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อย โอ้โหน่ากลัวมากทุกคนโอเค
อ๋อ โอเค
กินเลยกินเลยรีบกินโอ้โห
โอ้โถเอ
ตรง้นี้น่าจะเป็นบล็อกล่องหนครับแล้วก็น้ำย่อยมันบังบล็อกล่องหนเราทุกคนดูดิ
ย โห
เราต้องย่อไปทุกคนตามมาตามมาตามมา
อ๋อนี่ไงมันมีข้างบน
นี่เลยตามมาเลย นี่เลยฮะ
ดูบนดิ
ข้างบนอ๋อนี่ไงอ๋อมีแดงๆโอเคแล้วต้องดูแดงๆเข้าไว้ทุกคน
อ๋อใช่ อ๋อ
แดงๆคือคำใบ้โอเคเราต้องตามนี่ไปทุกคนแล้วก็นี่มาทางนี้เลย
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ ก็ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค
ชิวๆชิวๆดูชิวๆครับผม
เอาทางไหนต่อเอาทางนี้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 
โอเค นี่ นี่ได้แล้วได้แล้วหนิงได้แล้วโอเคตามมาตามมาข้างบนน่าจะตรงยาวเลยนะครับนี่โอเค
โอเค
นี่น่าจะรอดแล้วทุกคนรอดแล้วรอดแล้วตามมาเลยเด้งตามมาเลยตามมาเลย
โอเค โอเคโอเคโอเค
โอเคกดปุ่มตรงนี้ปั๊บ
อันนี้ไปไหนอ่ะ
นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวโอ้อะไรอ่ะ
ไหน ฮะโอ้โห
เฮ้ยป้ายเขาบอกว่าอะไรอ่ะดูดิ
ดูดิฮะ
รูตูดมังกร <laughs> อย่าบอกนะเรามาโผล่รูตูดมังกรโอ้ผมว่าแล้วโอ้กระดูกเต็มเลยทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นแบบหลังโดนน้ำย่อยมานะครับแล้วก็จะเป็นแบบตรงเนี้ยน่าจะเป็นตูดมังกรนะครับทุกคนมันทิ้งของเสียจากตรงนี้โอเคในกล่องมีอะไรอ่ะอุ้ยในกล่องจะมีดาบแล้วก็กระดูกด้วยทุกคนโอเคเดี๋ยวเอามาโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
เดี๋ยว แล้วใต้นี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค อุ้ย อันนี้คือกล่องอะไรดูดิ
ไหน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 
กล่องใต้ศพอ่ะอ๋อ
โอ้ย มีอะไรหรือเปล่า
มีชุด
โอเคใส่ไปเลยใส่ไปเลยหนิงพี่มีแล้วชุดอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนนะอุ้ยค่อนข้างมองยากนิดหน่อยว่ะดูดิ
โอเค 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 ใช่มึนมาก
มันค่อนข้างมืดนะครับทุกคน
มืออะขึ้นไม่ได้
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาหนิงขึ้นมา
อาชิบ
เสียครับผมโอ้โหเขาบอกว่าอะไรอ่ะระวังน้ำเหรอ
อาชิบ อาชิบ ไอ้ยะ แล้วก็อาชิบ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำกรดหรือเปล่าอุ้ย
อาชิบอาชิบ
ใช่ด้วยหนิงอันนี้เป็นน้ำกรดหนิง
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้เป็นน้ำกรดระวังดีๆ
ระวังน้ำ
ระวังน้ำกรดย่อยเรานะทุกคนนะโอเค
My God
แล้วก็โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาจึ๊บโอเค
รู้สึกตื่นเต้นเหลือเกิน
ตื่นเต้นจัดโดนน้ำกรดไม่นี่เมียตายกับตายอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ
<laughs> ใช่
โอเคปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแล้วก็โอ๊ยโดดขึ้นไปโอเคโคตรไกลเลยทุกคน
ส
เฮ้ยุอะไม่ได้แล้วแล้วก็ตรงนี้
ดๆอาชิบ
ตรงนี้โอเคตรงนี้แล้วก็โดดไป
อาชิบ อาชิบ
แล้วก็โดดไป save ครับผมนี่เรียบร้อย
ไม่ถึง
โดนน้ำกรดย่อยไปซะแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปรอพี่หนิงอยู่ไกลก่อนละกันทุกคนนะเพราะว่าพี่หนิงเขาแบบน่าจะลำบากอยู่โอเคขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยขึ้นไปปุ๊บแล้วก็เอา
No โถเอ้ยทำไมมันถึงไม่ถึงกันนะ
ขึ้นมาดิโอเค แล้วก็บันไดดีเรียบร้อย
อาชิบอาชิบอาชิบ
โอ้ยทุกคน พี่หนิงต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ยโอเคตรงนี้ก็เอ้ยจะปุ๊บไปได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปแล้วกัน
ปุ๊บปุ๊บได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่โอเค
อาชิบ อาชิบ
อุ้ยยังได้อยู่ทุกคนเรารอดแล้วโอเคขึ้นมาโอ้
อาชิบ อาชิบ อาชิบ
ด่านโคตรไกลเลยหนิงบอกได้เลย
อาชิบ ใช่เหรอ
ถ้าตายทีเริ่มใหม่โคตรไกลอ่ะโอเคตรงนี้มีเตียงเจ๋งเดี๋ยวเรารอพี่หนิงจากเตียงตรงนี้ก่อนละกันทุกคนนะน่าจะ work ที่สุดโอเค
เศร้ามาก
ขึ้นมาเลยหนิงขึ้นมาเดี๋ยวพี่เชียร์อยู่
อาชิบอาชิบโอเค
จะถึงบันไดแล้วหนิงตามมาเลยตรงนี้ไม่มีอะไรละตรงนี้ก็น่าจะรอดแล้วทุกคน
โอ้ โห โคตรเหนื่อย
นี่เหนื่อยจัดเลยใช่ปะนี่ตามมาตรงนี้ตามมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้อาจจะยากหน่อยนึงนะแล้วก็
นะ
save ครับผมทุกคนมาตามมาตามมาแล้วก็ save ไป save ไป save ไป
จะหล่นจะหล่น
โอเค
อุ้ยเกือบหล่น
เรียบร้อยทุกคนมาอุ้ยตรงนี้ต้องโดดไกลเลยเนี่ยทุกคนเอ้ย <laughs> ไม่นะโอ้โห ลืมโดดโอเคเอาใหม่
แล้วคือชะตากรรมเดียวกันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ทุกคนถึงปะวะเฮ้ยถึงปะเฮ้ยโอ้โหถึงอยู่แต่ ถึงแต่เกือบไม่ถึงนะทุกคน
เฮ้ยอ่ะโอ้
ต้องลองดู
ยถึง
เฮ้ยหนิงถึงเหรอโอเคสวย
เย้
โอเคทุกคน
อาชิบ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 มันจะมีอะไรปะอันนี้ก็แค่
เฮ้ยอะ ปึ๊บถึงโอเคเรียบร้อย ขึ้นไปมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ดูก่อนมีอะไรหรือเปล่าข้างบนน่ะ
มีทางให้ไปสองทาง
อันนี้น่าจะเป็นเขาวงกต กระดูกมังกรหรือเปล่าไม่รู้อะทุกคนน่าจะเป็นลำไส้มังกรหรือเปล่าในนี้มีอะไรเฮ้ยเจอกล่องเหรอใช่เหรอโอเคโอเคน่าจะเป็นกล่องไม่ดีทุกคนในนี้มีอะไรหรือเปล่า
เจอกล่องแล้วก็มีแต่กระดูก ใช่ มีอะไรไหมอ่ะ
โอ้ยตรงนี้มีอะไรโอ้ยดูดิ
ฝั่งนู้นอ่ะโอ้ยติด
ตรงนี้มีดาบให้เราด้วยทุกคน
ไหนใช่เหรอเฮ้ยเราต้องไปทางไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าเราต้องหากล่องที่มี pickaxe ก่อนทุกคนนะน่าจะได้ปะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
กล่องมี pickaxe หรือเปล่า
กล่องโอ้ยทางนี้
โอ้ตามหาก่อน
มีทางไปด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
ตรงนี้กล่องนี้โอ้ยมีแต่กระดูกโอ้โห
จำไว้
กล่องนี้มีแต่กระดูกว่ะเนง
งั้นเราลองไปทางนี้ดู
ผมต้องตามหากล่องที่มีแต่ pickaxe ก่อนแล้วกันทุกคนนะเพราะว่าเราตามหา
เอ้าอ๋อทางได้
pickaxe มาขุดกรงนะครับทุกคน
ใช่
ตรงนี้ไม่มีโอ้โห
มองยากมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ไม่มีเลยทุกคน ตรงไหนเนี่ยทุกคนตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้กลับมาที่เดิมนี่ว่ะ
อ่าฮะ
โอเคตรงนี้ตรงนี้มีกล่องนี้เจอละเจอละเจอละนี่ไงมี
ไหน
pickaxe จริงๆด้วยมานี่เลยโอเค
เฮ้ยโอ้ยเจ็บแจมมาเลย
ถ้าเจอกล่องกระดูกอย่าลืมเก็บกล่องกระดูกมาด้วยนะมันเป็นอาหารให้ไอโบ
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเค
นี่แล้วก็ทุกคนเราได้ดาบมาแล้วนะครับทุกคนจุ๊บเอาแล้วก็เอานี่
ได้เลย อ้าว ทำไมฝั่งนี้
ไปทำอะไรตรงนู้นนะ
อ้าวไม่รู้อ่ะก็มันมีฝั่งนึงอ่ะ
ไปอยู่ โอเคไหน
นี่
โอเคโอเคไหนเฮ้ยเจอปุ๊บดีเอานี่เลยเอานี่ไปเลยเอานี่ไปเลย
ไหน
นี่โอเค
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
เหมือนเราจะได้ดาบเทพมาเลยนะครับทุกคน
ใช่
ดาบอันเดิม damage 3ดาบอันนี้ damage 21เลยว่ะโคตรเจ๋งเจ๋งเลยเจ๋งเลย
โห ก็จะเจ๋ง
แล้วก็ตรงนี้เป็นทางไปต่อทุกคน
นะอ๋อ
นี่ตามมาดิเน่งตามมาดิ
โอเค ไปเลย
เฮ้ยตึ๊บขุดล็อกขึ้นไปเลยโอเคโอ้โห
ไป ชน
นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะโอ้ยยัก
ฮะ เดี๋ยวโอ้ย
ตี โอ้ยเจ็บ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 ตี
นี่
ไปก่อนสวยตีนี่ไงโอ้โห
ไอ้ลูกยักษ์
อันนี้มันเป็นมินิโทนะครับทุกคน
โอ้โอ้ยมีตัวหนึ่ง
โอ้โห ไม่เป็นเอ้ยเดี๋ยวมาตีมันหนีตีมันฆ่ามันสวย
ไอ้ยะ
โอ้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นไขกระดูกมังกรทุกคน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว
โอ้โหมันลงมาเดี๋ยวตีฟาดดิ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 
ใจเย็นใจเย็น
ฟาดดีฟาดดีโอเค
โอ๊ยในท้องมังกรมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห ใช่อันนี้น่าจะเป็นกระดูกมังกรทุกคนหนิงต้องตามหาบันไดขึ้นไปให้ได้เดี๋ยวเจอละบันไดโอเคขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้
ไหนอ่ะ อ๋อ
เราตามหาบันไดไปต่อดิเจอละเจอละมานี่เลย
ไหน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 อ่ะ
นี่ เดินขึ้นไปโอเคเรียบร้อยนี่ตามมาเลยหนิงเอ้าหนิงเริ่มใหม่เหรอ
<laughs>
<laughs> โอเคทุกคนเราต้องระวังตรงมุมดีๆนะครับไม่งั้นนี่เราตกกันแน่เลยโอเคเจอละ
จิ๊บ
เราเจอบันไดแล้วทุกคนแล้วเราตามมาเองที่เดิมที่เดิมเอาโดดตกซะงั้น
อ่ะ
<laughs> โอ๊ยอะไรกัดเราเนี่ย
<laughs> เรารู้สึกท้อแท้กับสิ่งนี้
อะไรกัดเราเมื่อกี้ทุกคนมาตามมาตรงนี้เลยนี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะผ่านแล้ว เอากูตกแทนอีกโอ้โห กดชีแล้วยังตกอีกเหรอเนี่ยทุกคนโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปเลยปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยนี่ปุ๊บปุ๊บตรงนี้ง่ายๆนะครับทุกคนผมเดินไปเดินมาจนแบบชิลแล้วเนี่ยดูดิเอาเดี๋ยวจึ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อยโอเคตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้นี่เรียบร้อยขึ้นมาข้างบนนะครับทุกคนโอ้โห
อาชีพ โอ้โห มาดูอะไรนี่ ศพคนนอนตาย
ศพคนนอนตายดีไงดี save ก่อนเลยละกันทุกคนโอเคโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเหมือนว่าเราจะต้องตามหาของอะไรสักอย่างในนี้นะครับทุกคนเอ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยว่ะโอเคเก็บกล่องเลยละกันโอ
เอากล่องเอากล่องเอากล่องเอากล่อ้งมีอะไรอ่ะ
มีเลเวลแล้วก็แอปเปิลทองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปให้หนิงแล้วกันทุกคน
โอ้ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ปุ๊บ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 ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเค
อ๋อนี่มานี่โอ้ยโอ้ย
แล้วก็เอานี่ไปเอานี่ไป
ไหน
เนี่ยไปนี่ไปแล้วก็
จะมาโอ้โหโยน
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
แสบ
ตรงนี้มันวางได้ปะวะไอ้ตรงนี้ได้อยู่โอเค
มาทำอะไรอ่ะ
แล้วก็เอาเลเวลไปนี่เราสามารถ enchant ลอง enchant ดาบดูทุกคน
เราไม่มีไอ้นี่เหรอ
มีอะไรอะ
ไอ
lapis เหรอ
ใช่
lapis น่าจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเฮ้ยโอเค
ไหนฮึบ
โอ้ยอย่าโดดไปโดดไปโอ้
ย่า ย่า
นี่ไงเจอชั้นหนังสือโอเคเรียบร้อยนี่โดน
ไอ้ เจมเจมเลย
แต่มันไม่มี lapis อะ lapis อยู่ไหนอะทุกคน
นั่นสิ
ไม่แถม lapis เลยหรือไง
นี่
มันไม่มี lapis อะ
นี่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 
อะไร
เนี่ยกล่องมันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เหรอเอาโหให้ตายเถอะไอ้โห
อยู่แค่ตรงเนี้ย
โอเคทุกคนเราเจอ lapis แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ enchant ดาบของเราเลยละกันนะครับทุกคน
โอเค
นี่ได้คมคม3เลยนะครับทุกคน
อันนี้ได้อะไรอ่ะ
มันดีไปเนี่ย enchant ชุดด้วยละกันทุกคนนะ enchant ไปเลยให้หมดไปเลยจบ
โจมตีศักดิ์สิทธิ์นี่มันคืออะไรอ่ะ
โจมตีศักดิ์สิทธิ์จะเป็นโจมตีพวกซอมบี้แรงเราได้คงทนมานะครับทุกคนอันนี้ได้คมคม3ถือว่าดีอะไรทุกคน
เลเวลหมดแล้วอ่ะ
ขึ้นมา โอ้ยเอาเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยเดี๋ยว
ร้อนโอ้ยโอ้ยเอาขึ้นไม่ได้ด้วยเอาขึ้นไม่ได้
ใจเย็น เอ้าทำไมอ่ะ
เอาดึงขึ้นได้ละโอเคร้อนมากโอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้ยกินก่อนกินก่อนกินก่อนไม่ไหว
โอเค
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
โอ้โหน่าสงสาร
โอ้โห ทางขึ้นที่แบบลำบากใช้ได้ทุกคน
โอเค
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาชิบ
เฮ้ยโดดขึ้นไปโอเค แล้วก็โดดขึ้นไป
อาชิบ
โอเคเฮ้ยกด shift กด
โอ้ย
shift มันจะได้ไอ้นี่มันจะได้ไม่เจ็บตัว
โอเค
โอเคปุ๊บแล้วก็โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน
แต่ไม่เป็นไรเรามีแอปเปิลทองอ่ะ
เจอแล้วโอเคถึงแล้วทุกคนถึงแล้วสุดท้ายแล้วเอาไหมนะ
No
เริ่มใหม่เฮ้ยดีทุกคนดูดิ
ฮะ ฮะ
เราเจอไอโบแล้วทุกคน
ใช่เหรอ
ไอโบจะไปช่วยแกแล้วเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว โบ
เฮ้ยทุกคนวันนี้ฝนตกซะด้วยโอ้โหรีบมาเลยเหน่งรีบมา
โอเคโอเคกำลังไป
โอเคเราไปเจอไอโบแล้วทุกคน
ไปโบ
เราต้องทุบตรงนี้ทุกคนนะทุบตรงนี้เอ้าเฮ้ยเอ้า
เอ้า
เราโผล่ตรงนี้เฉยเลยให้ตายเถอะโอ้โหเอ้า
เอ้า โอ้ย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 
พี่หนิง มีอะไรหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะโอ้
เฮ้ย มังกรนี่หว่า
เดี๋ยว
เฮ้ยมังกรอะไรอะทุกคน
คืออะไรอ่ะ
แล้วโผล่มาเจอมังกรเฉยเลยแล้วก็อะไรอะมังกรผู้ไม่มีวันตายว่ะแสดงว่าเราต้องชนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโหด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 จริงโหดจริงเขาไปฆ่ามันเองเขาไปฆ่ามันเลยนี่แหละไอ้มังกร
โอ้ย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  ไป ไปเลย เออไอ้บักตีตี
ฟาดไปแล้วโอ้โหแรงแรงแรงเราฟาดแรงอยู่ทุกคน
นี่มันนี่
เราฟาดดอกละ20 นี่แหละนี่แหละไม่มีวันตายเหรอแกเออสวย
นี่ นี่นี่ นี่ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริงโอเคเฮ้ย
เออก็มาดิ
ตีเข้าไปโอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอเค
มาดิคิดว่าเจ๋งเหรอฮะ คิดว่าเจ๋งนะตอนนี้แน่โอ้โหโอ้โหตีไม่ได้เลย
เฮ้ยแอปเปิลทองมาดิเลย นี่มาเลยนี่มาเลยเด้ง
ตีทำไมตีหัวมันไม่ได้
เข้าบ้านเลยเข้าบ้าน
อ่ะนี่แน่
นี่แหละต้องตีตัวเท่านั้นนี่แหละมันก็โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อโอเค งั้นก็ตีตัวโอ้ยเข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บเออโอ้ยมันดันเราไว้ทุกคนมันต้องให้คนหนึ่งล่อแล้วก็ดันไว้อะโอเคเดี๋ยวพี่เองโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเล็งพี่อยู่หนิงเข้าไปตีเข้าไปตีเลยเออสวย
โอเค
สวยสวยหนิงโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนิงกระเด็นโคตรไก่โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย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 โอ้โหมันยิงรัวมากมันยิงรัวมากทุกคนนี่แหละ
<laughs> เออเอาดิเอาดิเออเอาดิ ย่า ย่า ย่าเออไปสองดอกโอ้ยโอ้ย
นี่แหละตีตัวมันตีตัวมัน
โอ้ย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 เจ็บ
นี่แหละ
โอ้ย
นี่แหละโอ้ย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 
ไหนมันดิ
มันยิงแรงมากเลยว่ะทุกคน
มันนี่
เออฆ่ามันเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่แหละโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บมากเจ็บมากๆทุกคนเจ็บมากๆเลยตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ย จะตายอยู่แล้วเนี่ยใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
มาดิ เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่ฟาดรัวๆฟาดรัวๆโอ้ยโอ้ย
เออเอาเลยฟาดมันฟาดมันฟาดมัน
อย่ามาติดมุมถ้าเราติดมุมเราตายโอ้ยโอ้ มันเป็น damage ระเบิดของดาบเทพเจ้าด้วยทุกคนโคตรโหด
มันนี่ มานี่มานี่มานี่สามทีไปดิอีกทีเดียว
เออสวย สวย สวยเตะเตะจะตายแล้วเด้งอีกนิดนึงเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
นี่นี่แน่อ้า
นี่แหละโอ
วโอ้ ยกว่าจะได้เถอะ
ยดูดิมันตายดูดิมีระเบิดด้วยทุกคนโอ้โหมังกรตาย
อุ้ย สมน้ำหน้าไอ้มังก
เค สมน้ำหน้ามังกรกินไอโบโอ้โหมันน่าจะจับไอโบมากินแน่ๆเลยทุกคนมังกรมันฉลาดใช้ได้แล้วโอ้โห
ร โอ้
อลังการมากเลยระเบิดของมันเนี่ย
แสงจ้าเหลือเกิน
โอ้โห แสบตามากเลยทุกคนเราต้องรีบออกไปดีกว่าทุกคนนะก่อนที่เราจะแสบตาตาย
ใช่ใช่ก่อนที่เราจะตาบอด
โอเคเฮ้ยนี่ไงเจอไอโบแล้วทุกคน
ไหนอ่ะ
นี่ไงกดปุ่มมาดิกดปุ่มมา
อันนึง โอเคโอเคโอ้ยโดนดันโดนดันโอ
กูรีบมาเลยเอง โอเค
เคเฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยอู้เราเจอไอโบแล้วทุกคนไอโบพวกเรามาช่วยแล้วนะเป็นไงบ้างเนี่ยไอโบอ๋อ
ใช่อ่ะ เฮ้ย
โอเคเราต้องให้ไอโบตามมานะครับทุกคนตามมาเลยเองตามมาตามมาไอโบด้วย
เออ ทำไม เออโอเคโอเค
นี่อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ทำไมโบมันหน้าตาอย่างเงี้ย
เออนี่ไงขนจริงๆไอโบมันเป็นสีดีเว้ยใช่เพราะเมื่อก่อนมันแบบนี่ไงมันร้อนแล้วมันแบบผัดขนไงมันก็เลยขี้เลื้อนตอนนี้มันสีนี้เลยเห็นไหม
อ๋อ ตัวใหญ่กว่าเดิมด้วยแกโตแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ มันแก่แล้วมันแก่แล้วเงี้ยแหละมันโตแล้ว
โอ้เราไม่ได้ดูนานเลยลูบหัวลูบหัวลูบหัว
โอเคทุกคนป่ะ เราต้องโดดลงไปข้างล่างอุ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีอะไรวะโอ้โหดูดิ
เดี๋ยวโดดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมมองลงไปข้างล่างแล้วมันมีแสงอะไรสักอย่างไม่รู้ทุกคนดูดิ
อ๋อไอ้แสงมังกรหรือเปล่า
แสงมังกรเหรอโอเค
ใช่มันติดตาเราทำให้เราตาบอด
โอ้ แสบตามากเลยทุกคนแต่ผมเห็นบ่อน้ำที่อยู่ข้างล่างเห็นปะโดดลงมาเลยเอง
สุดๆไหนอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
แล้วก็ลงไปที่บ่อน้ำโดดมาเลยโดดลงมาแล้วจะเห็นเองนี่ไงเจอแล้วโอเคโดดลงมาเลยเองโอ้
ไม่เห็นอ่ะ ไหนอ่ะ
แสบตามากทุกคน
อ๋อ
<laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงบอกแล้ว
ทำไมเรามองไปฝั่งนี้โอ้โหแสงโคตรแรงเลยทุกคน
แสงโคตรแสบตาเลย
ไปโบ้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าหนึ่งบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย
เออนั่นดิ
ผมจำได้อยู่โอ้ยนี่ไงอ๋อบ้านเราน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนวิ่งยาวเลยนะครับทุกคนนะ
ไปแล้วโบไป ไป
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ช่วยไอโบ้จากมังกรกินไอโบ้แล้วนะครับทุกคนเป็นมังกร่ชั่วร้ายมังกรไม่มีวันตายนะครับทุกคนโอ้โหแบบสนุกมากเลยบอกตรงๆนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช มังกรแย่ เดี๋ยว ยา ไปแล้ว
Subscribe เราด้วยนะครับทุกคนสำหัรับวันนี้
ใช่แล้วคร บ
bye bye นะครับทุกคนนะเว้ยไอโบ้แกก็จะกระหายให้มันมากนะเข้าใจไหมใครมาล่อไก่นิดๆหน่อยๆนี่แกรีบตามไปเลยนะโอเค
เย้ ใช่ โอ้ย มัน
ทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคนเย
เย้
้
ไอโบมันกินไก่เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
แต่ผมว่าไอโบ้มันน่ารักขึ้นนะจริงๆปะ
มันตัวใหญ่ขึ้น
ใช่มันน่ารักขึ้นด้วยสีมันแบบมันดูนุ่มฟูอ่ะทุกคน
มันอ้วน <laughs> มันเดินอ้วน